หา ผักหาหน่อไม้กิน ข้างบ้าน ช่วงโควิด เราก็ มีหน่อใหญ่ๆที่เราปลูกไว้ เราไม่ต้องกลัวช่วงโควิดถ้าเราทำการเกษตรไว้เยอะๆหลายๆอย่าง บ้านฉันปลูกหน่อไม้ ทุเรียนฉันก็ปลูกเลย ทุเรียนหมอนทองฉันฉันไม่ได้ใส่ปุ๋ยออก ลดแต่น้ำ หน่อไม้บ้านฉันก็หลายหน่อ เอ๊ะ หน่อกำลังสวยๆสวยๆ แข็งอย่างเดียว ปูปลาฉันก็เลี้ยงไว้ หน่อไม้ฉันก็ปลูก ถ้าขายไม่หมดฉันก็แบ่งปันกันกิน บ้านฉันสุโขทัยมันก็อย่างนี้แหละ มีอะไรก็แบ่งปันกันนี่ขึ้นมาหน่อใหญ่ๆ นี่หน่อไม้ กอเดียวขึ้นตรงลายหนอ บังคับให้ออกฤดูแล้งเราก็บังคับเพราะว่าเราลดน้ำให้เขาตลอด นี่ก็มีเอ ระวัง นี่อีกหนึ่งหนออยู่ในป่า แอบไว้นี่ นี่หอกำลังดี ใครสนใจก็มา หน่อไม้ฉันมีหลายหนอ นี่ทางนี้ เอ้านี่หนึ่งหนอนี่ กำลังขึ้นอีก นี่ขึ้นอีก หน่อไม้ฉันหนอใหญ่มาแล้ว หน่อไม้โขไทยฉันแน่